สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีวิภาสมัครการ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ได้มานิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน ในโรงเรียนบ้านไผ่ใหญ่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วม ตามโครงการพัฒนาในครั้งนี้ ดำเนินการสอนโดยคุณครูมะลิชัยบุตรค่ะ ในกระบวนการนิเทศติดตามครั้งนี้ ใช้กระบวนการโคชชิ่งโดยการสังเกตการสอนและการสะท้อนคิด มีวัตถุประสงค์ในการนิเทศดังนี้คือ เพื่อติดตาม ว่าคุณครู ได้นำกระบวนจัดการเรียนการสอนแปดขั้น และได้มีการจัดบรรยากาศ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เก้า ข้อ ตามรูปแบบของการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างไร จากการนิเทศติดตาม พบว่า คุณครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามขั้นตอนของการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน โดยมีการกระตุ้นคิด และเปิดโอกาสให้นักเรียน ได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถสืบค้นองค์ความรู้จากเว็บไซต์ แล้วนำมาสรุปสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งสามารถสร้างเป็นชิ้นงานนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น จัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ข้อค้นพบที่เกิดกับนักเรียนยังพบว่านอกจากนักเรียนจะได้พัฒนาการคิดที่หลากหลายแล้ว นักเรียนยังเรียนรู้ด้วยความสนุก เกิดการเรียนรู้แบบร่วมมือ นักเรียนกล้าแสดงออก ซึ่งคุณลักษณะเช่นนี้เป็นคุณลักษณะที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด